มีเพื่อนๆ FC ถามมานะครับ ว่าทำไมผักมันมาจากไหนมาเยอะแยะหมดนะครับมาอัดสะพานเงี้ยโอ้โหคลองเส้นนี้นะครับเรียกว่าคลองชัยนาทป่าสักนะครับคลองเส้นนี้แม่น้ำออกมาจากน้ำออกมาจากแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ผักพวกนี้ไม่ได้อยู่ที่คลองนี่ไม่ได้โตที่นี่นะครับก็คือมันไหลมาจากแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ไหลมาแล้วก็มาเรื่อยมาเรื่อยนะครับเนี่ยตอนนี้น้ำมันขึ้นมันก็ไหลมาจนมาติดสะพานนี่นะครับพวกผมก็มีหน้าที่ไล่เก็บรายละเอียดให้หมดครับเนี่ยโอ้โหมันตันสะพานนะครับเนี่ยดูดิมีแต่เครือหนาๆทั้งนั้นเลยนะแน่นมากเลยนะครับนี่นะวันนี้ต้องเอาให้เสร็จนะครับเนี่ยต้องเอาให้เสร็จไม่งั้นมันก็มาสะสมแน่นดูดิกดไม่อยากจะลงเลย มันอัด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 แล้วมันแน่นมากดูผักเพื่อนเห็นไหมเนี่ยส่วนมากจะเป็นพวกเครือๆเงี้ยเยอะมากนะเดี๋ยวลุยนะครับ วันนี้เอาให้เสร็จนะครับ เกือบจะเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวให้น้องเรืออ้อมไปดันฝั่งนู้นสวนขึ้นมานะครับเนี่ยไล่เก็บตามคอสะพานนะเอาให้เสร็จนะครับ วันนี้ เดี๋ยวเราไปสะพานหน้ากันต่อนะครับสะพานต่อไปก็สะพานทางเหนือนู่นนะครับไม่รู้สะพานชื่อสะพานอะไรก็ไล่เก็บไปเรื่อยอย่างนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ เย็นนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โห น้ำไหลสะดวกแล้วนะนู้นฮะไปไหมเห็นน้ำไหมอ๋อครับคลองหนองเมืองนะครับสะพานหนองเมืองเส้นนี้เรียบร้อยแล้วครับ เก็บเรือเรียบร้อย <laughs> สวัสดีครับบ๊ายบายครับ พี่น้องหนองเมืองนะครับนี่เรียบร้อยแล้วครับ <laughs> น้ำไหลสะดวกแล้วครับ โอ้โหกว่าจะเอาเสร็จนะครับ เล่นเอาหืดขึ้นคอเลยเหมือนกันครับ ไปครับกลับบ้านครับวันนี้